สวัสดีครับเด่นณัฐพงษ์ ทรายมูลสนุกเกอร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทรายมูลสนุกเกอร์ครับ
อยู่ที่
จังหวัดยโสครับ
เดิมเลย แล้วมีใครช่วยเป็นคู่มือซ้อมบ้าง
พี่ๆเป็นเพื่อนในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
15ครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณ160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
43ครึ่งครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เขาครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับ เพชรชนหมิงเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขายังครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไง
ครับ ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าไปดีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับ นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ชาติเสือครับ
เปย์มั่ง
ชนะคะแนน
เวทกี่กิโล
41ครับ
41วันนี้ต่อยเท่าไหร่
42ครับ
42
กับ43
อ๋อเราต่อยเขาด้วยเหรอ
ครับ
ต่อกิโลนึงเลยไหวไหม
ครับ ไปครับ
ไม่น่ามีปัญหานะถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะแพ้เหมือนเดิม คุมมากี่กิโล
ประมาณโลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40-50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานะ
แฟนมวยจังหวัดอำนาจเจริญเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ ขอโชคดีก่อนครับ